สวัสดีครับ พ่อน้องอ้อยครับ หรือว่านายจักรภพครับ ครับ สิพาไปเก็บ พี่น้องไปเก็บบักหุ่งฮอลแลนด์ครับ อยู่ไฮ่ลุ่ม กะขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งครับ ขี่มาตามทางข้างสวนพ่อน้องอ้อยเองครับ ข้างสวนทุเรียนพ่อน้องอ้อยครับ ครับ ขี่ไปเรื่อยๆ ประมาณ 400 เมตรนี่แหละครับ กะสิฮอดสวนบักหุ่งฮอลแลนด์ กับบรรยากาศเช้ามื้อนี้ครับ เย็นๆ ครึ้มๆ ครับ เย็นๆ ครึ้มๆ เดี๋ยวกะสิฮอดสวนบักหุ่งฮอลแลนด์ครับ ครับ บรรยากาศสวยๆ งามๆ ครับ ต้นทุเรียน 5 ปีกว่าครับ กำลังออกยอดสอง ครับ เดินทางครับ เดินทาง ทางกะบ่ดีปานใด มีน้ำโหงนำครับ ลุยน้ำครับ ตอนนี้ลุยน้ำ กะสิมาพ้อสวนป่ากล้วยครับ นี่ครับ ป่ากล้วยกับป่าทุเรียนที่เตรียมไว้ครับ ป่าทุเรียนที่เสียบพันธุ์ใหม่กับป่ากล้วย กล้วยก็มีทุเรียนในร่องครับ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ อ้อมไฮ่ ทางอ้อมไฮ่เลยครับ ลงมาสวนครับ ใครอยากเห็นอยากฮู้ก็ติดตามไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวผมลงให้เบิ่ง มาทางลุ่มเป็นป่ากล้วยครับ อีกบ่โดนครับ ชมมาชีวิตของชาวสวนพ่อน้องอ้อยครับ แวะเข้ามาในสวนป่าบักหุ่งกับป่ากล้วยครับ วางหัน วางช่วงแล้งนั้นปลูกบักหุ่ง เลี้ยวรถเลยครับ ครับ ฮอดแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศป่ากล้วยครับ ป่ากล้วยมันเป็นป่ากล้วยลมพัดล้มหมดก็ตัดตอขึ้นมาใหม่ครับ ตัดขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเครือเพิ่นก็บ่ใหญ่ดอก ป่ากล้วยป่านี่ เครือเพิ่นน้อยๆ สี่ห้าหวี เพราะว่ามันเป็นการตัดตอครับ การตัดตอ มานี้กะมาในสวน ถัดกันมานี่ครับ หม่องสวนพ่อน้องออย ก็มาลงกล้วยไว้คือกันครับ เพราะว่าบักหุ่งฮอลแลนด์มันเป็นโรคครับ ลงทุนเฮ็ดบักหุ่งฮอลแลนด์มันเป็นโรค กะสิหลุบไปแล้วครับ แต่ว่าเก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปพอได้ใช้ในครัวเรือนนี่ครับ เล็กๆน้อยๆ กะบักหุ่งกะนี่ครับ มื้อนี้ควบเก็บ อันเจ๊อยู่เจริญศรี จังหวัดอุบล อยู่วารินทร์เฮานี่ครับ ก็ให้เก็บมื้อนี้ เก็บส่งมื้อนี้ครับ เดี๋ยวกะกำลังสิเก็บครับ ครับ เท่านี้ก่อนเด้อครับ จั่งคอยติดตามไปเรื่อยๆครับ ชีวิตบ้านเฮา ชาวไร่ชาวสวนนี่แหละครับ หากินหาอยากธรรมดาเฮานี่แหละครับ สวัสดีครับ